แต่ขวางอะ
มาดูคิวเป้ากันนะคะ
ทำงานอะไรคะ ทำสิ หมายถึง
พี่แม็กเชียร์ OMT หรอ
อ๋อ ค่ะ
JOMT เหมือนกันค่ะ
ฮะ
OMT สู้สู้
เหี้ย
โอ้โหยิงสามสวยครับฮิปปี้อีดอก เฮ้ยดีออได้ดีออได้อันนั้นน่ะได้เหล่าวะเนี่ย เออสวยอี
เออสวย
เย็นเฟ่
ใส่
เวอร์
ชาลอต
ศอกไปดิ
เกิน
เล่นเองปะเนี่ย
ชาลอตบันเวอร์อีชาลอตบันยิงอีชาลอตบันยิงแล้วก็อีชาลอต
เอออีชาลอต
โอ้โหไอ้เหี้ย
เป็นกะลีเออเอามัน
ไปสลับดิไปสลับดิไปสลับดิ
นี่ไงสลับพอดี
เออฮิปปี้ยิบฮิปปี้ยิบ
เฮียบีเ
อีปี้
เออมียาบี้
ออ กลางแตก
ส่งกลางอีเนี้ยโดนตัด
โอ้ ยิงอีก
โอ้ยเฮีย โดนตีนไปทีนึงดิ
แล้วดีออหยิบ
เจาะ
ตัดดิ
เออจอมแก่นรถเอออีจอม
เฮ้ย
สวย
แก่นสวย
เฮ้ยฮิปปี้
เหล่าตกเหล่าตก ทิว
เอาไฟมาลงว่ะ
อีดอก
ไอ้เฮียเขาเปิดแก้วก่อนขายละ
ขอล้างต่อ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหมันเล่นลึกเกิน
อีดอก ทุกคนยกอ่ะ
โดนยกไหมนะ ทิวได้เราสอบมาแล้วจังหวะนี้ยิงกลางเอ้ยทิวมุดทำไมอ่ะ
เอออีดอก
ยิง
สวย
เออ
ไปเหล่าไปเหล่าอี
เออแจ็คดอกไว้ไอ้แจ็คดอกไว้
อะไร
แจ็คดอกไว้ดิแจ็ค
เออ
เออ
แตกไหมนี่
ปล่อยฟ้าเข้าไปข้างในดิลูก
เหลาดิ
เอาทิวเป็นเฮียอะไรดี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 
ดีดีดิอีดอก
<laughs> อ๋อมาติดศพมาติดศพมาติดศพ
มึงวอมึง ไม่ใช่ไงทำไมไม่กดดีดีดีอีดอกมึงวอมากี่วอแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงตีดิมึงวอทำไม
เนี่ยเดินวน
<laughs> ไอ้เหี้ย เอา
อีดอกด่าหมดเลยไม่สนใจอ่ะ
ฮิปปี้เราอยู่ฮิปปี้เราอยู่ฮิปปี้บอกขอโอกาสขอโอกาสในเด้อถ้าเธอดูแล นี่ฮิปปี้โยกโดนทุบเรียบร้อย
ตัดดิ ตัดแหลมสิ่งไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่บ้านที่ยืนทำอะไรกันนั่นนะ
ยาบ้านอยู่ไหนอ่ะอยู่หลังเสา
โอ้โห
เออสวย ไข่แม่งเล่น
สวย
เออทีคิววิ่งล่างแล้วจังหวะนี้
ร่างสวยอยู่นะเออ
เนาะ
เป็นงานน้ำนวดแน่
เออโดนเสาอยู่
โดนยกอ่ะ
อีฮิป ไปมึงเดินเข้าไปอีฮิป
โอ้โหกลางยกสวยจัดเลย
โอ้ด้านบนพี่แจ็คอย่าพึ่งรอเพื่อนก่อน
ตายแล้วนะ
แล้วกลางหลุดแน่เลยวะบ้านเราอะ เรียบร้อย
อลือหือลือชัย
ตลอดมึงเข้าในเลยอีดอกมึงเข้าในไปเลยอีดอก
พี่วิ่งโดนจับ
โอ้ปวดเนี่ย
เทมาจะเอ้ยเฮียทำไมโอ้โหทำไมอันนี้สวยจังวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เออทิวได้เข้าอันเนี้ยอีดอก
ไอ้ฮิป
ยิง2 เม็ด
โอ้โหได้เม็ดเดียว
ฮิปฮิป ฮิปลำเต้ยลำกร เอ้า เอ้า ฮิปอีกคน
อ่ะแล้วหลุดกลางแน่มิงอะ ตบ เออ
ถูด
ถือยาถือยาเฮียมีคนถือยาปะเนี่ย
มีพี่ติ๊ก
ว่าโดนขโมยหมดละยาบ้านอะ
มี
เจ๊เจ๊ตะลือวนนี่สัตว์
อ่าแล้วล่างสามคน
เอายก
หวยสวย
อ้าวยกปล่อย
โอ้ยโอ้ย นี่เออ
เอาแล้วดิออหลุด
โอ้โห วาซาบิออกมาเล่นไกลเกิน
เออ
โอ้โหบนเรียบร้อย
เรียบร้อยมิงเต็มหลอดโอ้โหไอ้เหี้ย
มิงเต็มหลอดรอเต็มแข้ง
เฮ้ยบักโอ้ย
แข้ง
อุ้ยนิดเดียวถือยาไอ้สัตว์อย่าเหลานะเอ้ยมึงอย่าให้มันเหลาดิ
ลีเม็ด
ยิง
เอ้ย
เก็บดูดเก็บดูดพี่ฮอตดูด เอาไม่ใช่ทุบไอ้สัสเอาทิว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 เอาทิวทิวเย็ดทิวสวย
เออ ต้นยก
โอ้โ
อ๋อโอเคขอบ
อีดอก
หเรียบร้อยแตกละ ไอ้เหี้ย
นี่ทิวทิวสามล้าน
งานไวปะเนี่ย